ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการเล่าขานงานพัฒนาชุมชนนะครับทางเพจ พัฒนาชุมชนศรีสะเกษนครแห่งความสุขนะครับกลับมาพบพ้อกันเป็นประจำนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับ ครับวันนี้ผมจงศิลป์บุตรราชนะครับก็เป็นผู้ที่มาบอกมาคุยกับพี่กับน้องครับวันนี้มาทางอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับมาทางตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับมาเบิ่งครอบครัว ตัวอย่างนะครับครอบครัวสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างนะครับที่เป็นได้รับรางวัล ชนะเลิศระดับจังหวัดเนาะแล้วก็ทั้งระดับภาคก็ไม่เนาะปีนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดจังใดจึงเพิ่นได้รับรางวัลได้รับการยกย่อง
ครับผม
มาเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมื้อนี้มาพบอยู่กันที่บ้านของเพิ่นนะครับในพื้นที่บ่ได้กว้างขวางครับพี่น้องที่เคารพครับประมาณสัก1ไร่2งานกันเองครับแต่ว่ามันเต็มไปด้วยสภาพที่ต้องบอกว่ามันครบวงจรเนาะภายใน1ไร่นี่ก็เฮ็ด เรื่องของโคกหนองนาผสมผสานนำเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็มีหลายๆท่านมานั่งคุยกันจริงๆแล้วก็เพิ่งเลิกก็ขออนุญาตที่จะแนะนำเนาะคือน้องอัศวินแสงฟุ้งเนาะนี่แหละครับ นี่คือ ครัวเรือนต้นแบบไว้เนาะ
ครับผม
<laughs> นี่แหละครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่างเพิ่นนะครับและมาทั้งด้านขวามือของผมนะครับคุณพี่ยังครับคุณพี่เล่นเชิญครับผม
ครับสวัสดีครับผม ร้อยโทสุขอนันต์วันส่วงครับ
โอ้ลอยโทษตำรวจได้เนาะ
ก็เป็นทหารครับเป็นทหารครับปัจจุบันก็คือเกษียณแล้วครับ
ทหารบ่ โอ้เกษียณแล้วเนาะ
ครับเกษียณแล้ว
นะครับ แล้วก็มีพี่น้องทั้งเครือข่ายเพิ่นอยากมาเยี่ยมมาชมอีกแนะนำตัวนะครับท่านผู้ครับผมครับ
สวัสดีครับผมนายสมบัติปันบุดีครับผม
ครับผมครับผมแล้วก็คุณพี่ยังครับผมครับ
สวัสดีค่ะนางสุรัตน์จิตวันช่วงค่ะแม่บ้านของร้อยโทสุวรรณันท์ค่ะ
น่านมาเอาคนขางกายมาคุ้มด้วยเนี่ย
แล้วก็รายการ
มาเบิ่งงานน้ำกัน
มันเป็นงานกัน
มาเบิ่งน้ำการชอบคือกันนะครับ
คือกันเนาะชอบกันเนาะ
ชอบคือกัน
ค่ะ
เอาแล้วก่อนอื่นถ้าสิมาเข้าถึงว่าสัมมาชีพชุมชนนี่มันก็มันคืออีหยังเนาะก็อยากถามน้อง น้องเอิ้นหยังเอิ้นน้องก๊อฟบ่หรือเอาน้องก๊อฟดีกว่าเนาะหรือว่าน้องอัศวินแสงฟุ้งนะครับหมู่ที่10บ้านเสียวหมู่ที่17ตำบลเสียวเนาะ
น้องก๊อฟครับผม ครับ ครับครับผม
มันคือหยังครับผมก็เอาทบทวนพี่น้องได้ฟังได้ชมนะว่าตอนนี้คือคำว่าสัมมาชีพชุมชนมันคือหยัง
ก็สัมมาชีพนะครับก็คือเฮาเฮ็ดอาชีพที่สุจริตก็คือมันจะบ่เบียดเบียนคนอื่นบ่เบียดเบียนเจ้าของ
อืม อืม
แล้วก็เฮาก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน
โอ
กับ้ คนรอบข้างกับชุมชนนำ แล้วก็เฮาก็ต้องมีแบบสภาพแวดล้อมที่เฮาต้องปรับให้เหมาะสมให้มันดูดีให้มัน
อืม ครับ
เป็นแบบสัดส่วนก็คือเมื่อการวางระบบน้ำให้มันลงโตแล้วก็
อืม ครับ
เฮาก็จะบ่มีหนี้นอกระบบแล้วก็
ครับผม
บ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
โอ้สรุปแล้วคือสัมมาชีพชุมชนนี่คืออาชีพที่บ่เบียดเบียน ตัวเองเนาะเห็นบ่
ตัวเองและ ครับ
ครับ
เป็นอาชีพสุจริต
บ่เบียดเบียน
ครับ
บ่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
บ่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมเนาะ
ครับ
อันนี้คือหลักๆเนาะ
หลักๆเลยครับ
เป็นอาชีพสัมมาชีพเนี่ยก็คือถ้าเขาเข้าใจง่ายๆคือหลักของพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับผม
เห็นว่าพระพุทธศาสนาคือหลักตัวหนึ่งที่พระเจ้าเพิ่นตรัสรู้ได้เนาะ
ครับ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
มรรคก็คือหนทางดับทุกข์เนาะ
ครับผม
มรรคก็คือมรรคมีองค์แปดมีตัวหนึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมานั่นสัมมานี่เนาะ
ครับผม
ก็เฮานี่ก็เป็นสัมมาอาชีวะกันแล้วกันเนาะ
ที่สมาธิครับ
อาชีพ
สัมมาอาชีพครับผม
สมาธิ
ที่มันมีความ แบบโดยก็คือมันบ่ได้เบียดเบียนนะคืออาชีพที่สุจริตมันถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ครับผม
อันนี้เอาจังสันเนาะถือว่าเข้าใจกันน้องกันเนาะ
ครับ ครับผม
เข้าใจน้องกันนะครับว่าก่อนมันสิเป็นมาเป็นไปมาเป็นหมู่บ้านสัมมาชีพเป็นครอบครัวต้นแบบนี้เฮาเฮ็ดจังไดนะครับในของบ้านเฮานี่ในรูปแบบ
ก็คือก็จะมีการส่งขึ้นไปอบรมที่จังหวัดนะครับเนี่ยหนึ่งคน
โอ้เลือกหนึ่งคนเลือกปราชญ์
เลือกหนึ่งคนเลือกหนึ่งปาดหนึ่งคน
หนึ่งคนเสียดายมื้อนี้ปราชญ์บ่ได้มานำเนาะ
ครับครับ ครับก็หนึ่งคนก็จะกลับมาอบรมสี่คนสี่คนแล้วก็จะขยายเป็น20เนี่ย
โอ้ จะขยาย20เนาะ
ครับมันก็จะค่อยขยายเครือข่ายออกไปเรื่อยๆ
แม่นก็คือให้เขารู้เนาะหนึ่งคือคัดเลือกปราชญ์
ให้ความรู้แบ่งปัน ครับ
ที่เพิ่นมีความสามารถด้านนั้นด้านนี้เนาะ
ครับ
ไปหนึ่งคนเป็นตัวแทนหมู่บ้านเฮาเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อบรมอยู่ที่จังหวัด
ครับ
แต่ก่อนนี่ไปอบรมอยู่ไกลๆอยู่เขตอยู่อุบลอยู่ <laughs> ไกลเกินแต่ว่าต้นเดือนนี่เพิ่นอบรมอยู่จังหวัดเนาะปีนี้เนาะ
ไกลเกิน ครับ
หลังจากคนหนึ่งไป
แล้วก็
กลับมาหาอีกสี่
สี่ครับ
หาปราชญ์น้องกันละหันปราชญ์น้องกันมาเกี่ยวกับด้านมีความปราชญ์ด้านการแปรรูปแน่การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าการเฮ็ดโอท็อป
ครับ
จักสานก็ได้หมดเลยเนาะ
ครับผม
นะครับนั่นขึ้นมาอีกได้เป็นหาเนาะเป็นหาเสร็จพอได้หาปุ๊บนี่ก็
ครับ
มาคัดเลือกหมู่บ้านครัวเรือนที่จะเข้าร่วมโครงการอีกเนาะ
ครับ
จากครัวเรือน
ก็20คนเรื่องครับก็คือ
20 ครัวเรือน
หาคนก็จะแยกออกไปอีกไปหาอีกสี่คนหนึ่งคนต่อห้นึ่งคนต่อสี่ก็จะเป็นหาเป็นหาครับ
โอ เป็นหาเนาะ อันนี้คือเฮาก็เข้าใจเนาะอันนี้คือความเป็นมาเป็นไปเอาง่ายๆกันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือสัมมาชีพคืออาชีพที่
สุจริต
สุจริต
สุจริตครับ
บ่เบียดเบียนไผเนาะ
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
<laughs> อ่ะก็เฮานี่วังหนึ่งเฮ็ดจังไดคือได้รับการคัดเลือกเพราะว่าในจังหวัดศรีสะเกษเฮามีทั้งหมดอยู่22อำเภอเนาะ22อำเภอนี่ครับแต่ละบ้านนี่ประมาณเป็นประมาณหน่อยๆ 2,000 กว่าหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ตำบลก็200กว่าตำบลแต่ก็เฮานี่สามารถว่าได้เป็นหนึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
เป็นหนึ่งเนี่ยเป็นครัวเรือนที่ ตัวอย่างระดับจังหวัดและก็จากจังหวัดก็ไปถึงระดับภาคนี่นะเฮามีอย่าคิดว่าเฮามันเป็นจุดเด่นของเฮาเลยครับตัวนี้
ก็คือจุดเด่นก็คือผมไอ้สมาชิกของผมคือผมจะแบ่งพื้นที่
อืม
ตามแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือ30 30แล้วก็จัดการวางเหมือนพื้นที่ของเราให้มันเหมาะสมว่า
อืม อืม
สัตว์จะอยู่ที่ โรงเรือนแล้วก็พื้นที่ปลูกผักแล้วก็บ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
ก็คือต้องแบ่งออกเป็นสัดส่วนแล้วก็คือวางระบบพื้นที่การจัดการน้ำแล้วก็โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ให้ไม่มีกลิ่นแล้วก็ทำน้ำส้มควันไม้เพื่อ
อืม อืม
เพื่อดับกลิ่นแล้วก็จำหน่ายแล้วก็ลดมลภาวะที่จะออกไปสู่ภายนอกด้วย
โอ้อันนี้เนาะเห็นปะ
อันนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือจังซั่นน่ะ
อันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับ
น้ำส้มควันไม้เนาะ
ครับ
น้ำส้มควันไม้
จากการเผาถ่านนะครับ
จากการเผาถ่านเนาะเดี๋ยวสิเฮาไปเบิ่งนำเนาะ
ครับ ไปเบิ่งครับเดี๋ยวพา
เดี๋ยวจะมาไปเบิ่งเนาะอันนี้คือบ่อยฟังแล้วคือสรุปแล้วคือเป็นอาชีพที่บ่เบียดเบียนถ้าเกิดว่ามันส่งกลิ่นเหม็นปุ๊บนี่
ครับผม มันเบียดเบียนคนอื่น
เบียดเบียนคนอื่นเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าแต่ว่าเฮานี่บ่มีวิธีการเบียดเบียนเลย
ครับ
ดับกลิ่นด้วยพวกน้ำส้มควันไม้
ครับ
ไอ้น้ำส้มควันไม้นี่เฮาใส่จังได
ก็สมในที่สมผมใช้จะเกี่ยวกับฉีดต้นไม้ในสวนแล้วก็ดับกลิ่นลง
เฮาได้ผสมน้ำบ่
ผสมครับ
อืม
ถ้าสำหรับด้านสัตว์ก็จะใช้หนักหน่อยเพราะว่าคือเขาดับกลิ่นได้เลย ก็คือดับกลิ่นในน้ำในโรงเรือนแล้วก็
ครับ
รอบนอกได้เลย
ครับถามต่อก่อนที่สิได้ผ้าเบิ่มีของดีหลายๆอย่างในหมู่บ้านนี่เนาะในครัวเรือนเฮานี่1ไร่2งานพิเศษนี่สามารถที่เฮ็ดได้หมดเนาะ หลักการจริงๆคิดว่าที่เฮาได้รับการคัดเลือก ให้เป็นครัวเรือนตัวอย่างเนาะวันนึงบอกถึงเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
บริหารจัดการพื้นที่เนาะ
ครับ
ซึ่งในนำมาเบิ่งตรงจุดนี้แหละมันก็เป็นรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลเนาะ
เดี๋ยวให้น้อง
แม่นบ่
แม่นครับผม
แม่นคล้ายๆกันเลยเนาะมันมีหนองเนาะ
ครับ
มันมีหนองพื้นที่1ไร่เนาะ
มันมี
เฮ็ดได้มันมีทุกอย่างได้เนาะ
น้ำยังเหมือน
มันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่าหลักๆจริงๆเรื่องของสัมมาชีพก็คือนึงก็คือว่า3ม2ไม่เนาะ3มนี่คืออย่าง ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี หนี้สินบ่
ไม่มีหนี้สิน
นอกระบบไปเนาะ
ไม่เกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่มียาเสพติด
ครับ
และอีกตัวหนึ่งเด้
อันสาม
3มนี่
สามมมันก็คือ
สามไม่เนาะ
สามมสองไม่ตัวนี้
3ม3ม2ไม่
สามมสองไม่
ก็คือไอ้สามีคือมีอาชีพสุจริตก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับมีสิ่งสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ครับสอง
สองไม่ก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่มีหนี้นอกระบบ
ตัวนั้นคือสองใหม่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เข้าใจน้องกันเนาะ
ครับผม
เอาละครับเนาะนี่เขาได้เห็นข่าวๆได้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งกันคือได้เห็นว่าบ้านเฮานี่1ไร่นะครับถ้าบอกถึงเรื่องของ แบบ มาตรฐานของโคกหนองนาโมเดลคือว่า1ไร่ ลดรายจ่ายแม่นบ่ครับ
ครับ
แม่นเนาะ
รายจ่าย
3ไร่ พึ่งตน
พึ่งตน
เห็นปะ
ครับ
ก็เฮาอยู่ได้กัน1ไร่เศษๆเนาะ
ครับ
แล้วก็5ไร่อีกนะครับ แก้จน
แก้จน
เห็นปะ
ครับผม
แล้วก็10ไร่
เกษียณ
ใกล้เกษียณเพิ่นว่าเนาะเห็นปะ
ครับ
ถ้า15ไร่เกินว่า
ได้ที่พักพิง
ได้พักพิงเนาะได้ที่พักพิงเหมือนกันมันได้สมบูรณ์แบบเลยนี่คือหลักก็เฮานี่เพียงแค่1ไร่เศษๆ1ไร่2งานแต่ว่าสามารถ บริหารจัดการได้เนาะ
ครับ
นี่ก็เห็นว่าก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นผู้นำสามาชีพ
ครับ
เป็นต้นแบบต่อไปได้เนาะอ่ะแล้วครับวันนี้เราก็ได้คร่าวๆแล้วเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
สามาชีพชุมชนคือหยังทบทวนนิดนึงสรุปนิดนึงครับผม
ก็มีอาชีพสุจริตมีความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม
ครับผม
แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ไม่มีหนี้นอกระบบครับผม
ครับโอเคเนาะนี่คือ <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวสีผ้าไปเบิ่งจังไดนะมันมีหยังไงผมเบิ่งรอบข้างเลยเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการเลี้ยงเป็ดแล้วก็การบริหารจัดการน้ำแล้วก็การเผาถ่าน
เผาถ่าน
เฮ็ดน้ำส้มควันไม้แล้วก็การเฮ็ดอาหารสัตว์
ผักหญ้ามีหมดอยู่นี่เนาะใน
ครับผม
โอ้มีหลายอย่าง
พื้นที่1 ไร่เนาะโอ้เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะ
ครับ
ครับครับแล้วก็
คือสิร่ำรวยเลยเนาะ
<laughs> พออยู่ครับตอนนี้พอ
ดูแล้ว
อายุเนาะ
มีความสุขครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขนะ เดี๋ยวมันมีความสุขกันสิล่ะเบิ่งบรรยากาศกันโอ้ยมื้อนี้ครับบรรยากาศเป็น
แต่บ่ได้ซื้อหยังกินวันสอน
บ่ได้ซื้อกินเนาะ
ครับ
1ไร่นี่ลดรายจ่ายเลยเนาะ
ได้ครับ
บ่ต้องซื้อหยังเลยเนาะ
รายจ่ายมีรายได้พร้อม
โอ้ขายบ่ครับนี่มีหยังขายบ่
ก็ตอนนี้เป็ดก็มีขายแต่ว่าช่วงนี้เป็ดมันอยู่ในช่วงการผัดขนเขาก็จะงดเรื่องการไข่ลงไป
พักผ่อนเนาะ
พักผ่อนร่างไข่กันสอง
เอาละครับเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเบิ่งในรอบบริเวณนะครับ1ไร่2งานของน้องก๊อฟนะครับหรือว่าคุณอัศวินแสง
ฟงแพงฟง
ฟุ้งนะครับ
ครับผม
ครัวเรือนสัมมาชีพ ชุมชนตัวอย่างระดับภาคนะครับมื้อนี้ซึ่งพระนำชนเพิ่นได้นะครับจัดลำดับตามขั้นตอนไล่ไปแล้วครับไปโอล่มมากก็ขยายจาก1เป็น4เป็น4ก็เป็น5ไป5ก็ขยายครัวเรือนมากจนกระทั่งมาสร้างมาแปลงนะครับให้เกิดขึ้นเป็นต้นแบบพื้นที่แคบๆแต่ว่าสามารถบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขได้เนาะ
ครับ ครับ
นี่คือคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวสิพากันยางเนาะคุณน้องก๊อฟเนาะ
ครับ ครับผม
พากันยางกันมานี่ครับลองยางเบิ่งมันเดี๋ยวสิให้ทีมงานเฮานะครับได้ ยางเบิ่งจังได๋แน่ถือไปนำเนาะ <laughs> สิเบิ่งมองได้ก่อนครับนี่
เดี๋ยวปล่อยไปตรงนี้เล่นน้ำก่อนแล้วก็จะได้ปล่อยน้ำออกไปขอบคุณ
โอเคเพิ่นจะปล่อยเป็ดก่อนเนาะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
รอตากล้องเพิ่นก่อนเนาะ ฟ้าเรียกเป็ดหลายไปได้นี่
70ครับตอนนี้
70สมุนมีไก่นำเนาะ
ตัวนั้นคือการเซฟพื้นที่ครับให้ไก่อยู่ทั้งกรงมันจะ
โอ้
คือหนึ่งมันก็ปลอดภัยต่อโรคในหน้าฝน
โอ้ไก่อยู่มันอยู่ทั้งกรง
แล้วก็เวลาขี่มันก็เอาขี่ได้ง่ายมันจะบ่กินเหม็น
อันนี้มันว่างใครเดี๋ยววันนี้
ตัวนี้คือรุ่นไก่สาวแม่พันธุ์ตัว
ครับ
แม่พันธุ์หลักจะอยู่ทางนู้น
อ๋ออันนี้มันบ่ทันได้ว่าง
โอ้
ตัวนี้ยัง
ขาว
อันนี้คือเป็ดไก่เนาะ
ตัวนี้คือเป็ดให้เขาจะให้ไปให้เขาเลยนะเพราะ
ใส่เพิ่นจะเปิดจะได้นี่สิให้เป็ดลง
เปิดแล้วครับนี่
เปิดแล้วเนาะโอเคโอ
เพราะว่าจะใช้เชือกดึงจากทั้ง้พี่
อ้าว ดึงอยู่นี่มันออกคุณบ่
แม่ครับตัวนี้คือประตูเปิดอยู่ฝั่งนี้เชือกปิดจะอยู่ฝั่งนู้น
<laughs>
ป้าเจ้าว่าคือฉลาดเลยวะ
ไปทางไหนไปดิต่อ
ก็จะไปเกี่ยวกับการไปจัดการ
แล้ว ยืนถ่ายแล้วเปิด
ก็คือจัดการเรื่องระบบน้ำก็คือเป็ดเขาจะเล่นน้ำตรงนี้เขาจะทายมูลลงนี้มันก็จะเป็นการหมักหมมในน้ำ แล้วเขาจะปล่อยตรงจุดนี้ครับปล่อยไปถึง มันจะมีประตูสองประตูอยู่นี่
ครับ
เนี่ยเป็นมาก
อันนี้มีหอดข้องใส่ไก่หน่อยเนาะ
ก็คือเอาข้องระบบแบบโคกน้องน้ำมาบวกกันนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำจากฝั่งเนี้ยจากมาพี่
บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
บ่ต้องใส่ปุ๋ยคือมันหมักในตัวของ
ในขี้ไก่
เดี๋ยวอันนี้มันมาใส่นี่
ในขี้ไก่ จากหันครับจากหันมันมีสองเส้นครับอยู่นี่เส้นหนึ่ง
โอ้
สองเส้นเลยบ่
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีประตูอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเชื่อมอยู่ทั้งสวนเลย
โอ้อยากเบิ่งเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวไปอันนี้
บัดจะได้บ่นี่ได้มาจากมื้อนี้แหละครับ
ก็จะมาเบิ่งโตเห็นน้ำส้มพันธุ์ใหม่
อันนี้นิดนึงเนาะอันนี้คือหม่องบริหารจัดการน้ำ
ครับตอนนี้คือเป็ดเขาจะเล่นน้ำให้เขาเล่นคือเขาข้ามเท่าอาโตแล้วน้ำมันจะเสียแต่เสียเขาปล่อยไปให้พืชผักเขาหมักน้ำเสียอยู่แล้ว มันเป็นการให้ปุ๋ยในโตและให้น้ำพร้อม
ประหยัดพร้อมเนาะบ่ต้องลงทุนเลย
ประหยัดพร้อมและให้ปุ๋ยประหยัดเวลาเขาในตัวพร้อม
อ๋อครับครับครับโอเคเนาะ
คือเขาเพื่อผมจะไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยเพราะว่าน้ำหมักตัวนี้ก็โอเคอยู่แล้ว
อืม
ไอ้นี่แล้วก็ต้องรดต้นไม้เลย
บัวครับตอนนี้คือระบบน้ำมันไปถึงนู่น
ตอนนี้มันเป็นคลองมันเป็นคลองใส่ไก่
ครับ
นี่ก็ต้องรดต้นไม้เลยเนี่ย
ก็คือ
น้ำเจ้านี่ไหลไป
ครับ
คลองใส่ไก่นี่สิซึมออกสองข้างมัน
ซึ่งบอกสองข้างครับ
อืมอืม
มันจะไปไหลถึง
ถ้านี่ก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยนะมันก็
ไปล้อเลี้ยงต้นไม้บ่ครับ
บัวครับ
ไปเลย
อืม
มันก็จะขึ้นของมันเรื่อยๆ
โอ้ยเนาะเส้นทางเดี๋ยวจะน้อยสิย่างเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะน้อยไปเบิ่งหมู่ได้ก่อนมื้อนี่
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำตัวเทน้ำส้มขั้นใหม่กันครับ
น้ำส้มคั้นใหม่ก่อนเนาะเอาโอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่นว่าจังไดแน่
ครับ
ไปขุดอยู่หน้าเฮาซั่นจังวะ
แต่ว่าการขุดต้องเฮ็ดระบบน้ำให้มัน
ต้องเฮ็ดระบบน้ำก่อนเนาะ
ต้องจัดการพื้นที่ให้มัน
อย่าบอกนี่คืออาจารย์เนี่ยอาจารย์
อาจารย์เนาะ
ที่ปรึกษา
โอ
ตัวนี้
้
คือเตาถ่านนะครับตัวนี้จะเป็นการเฮ็ดน้ำส้มขั้นใหม่อยู่ที่อยู่นี่
อยู่นี่เนาะ
ครับนี่ห่อนเลยครับ
โอ้กำลังห่อนเนาะ
ยัง ตัวนี้นะครับตัวนี้คือน้ำส้มคั้นไม้นี่กำลังไหลเลย
กำลังไหล
นี่แหละครับนี่ที่นี่แหละครับที่กำลังไหล
อืม
ที่เขาเปลี่ยนจากควันให้มาเป็นน้ำ
นี่บ่
แล้วเขาจะบอ ไอ้รบกวนคนอื่นเขาคือควันมันจะบออกไปภายนอกเขาจะกันลงหนี
โอ้ กันหนึ่ง
ครับแล้วจะเอามันนำมาใช้
มันเป็นน้ำหยดใสๆใสๆลงไปเนี่ย
แม่นครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าหมักไว้จากเดือนหนึ่งอ่ะกินเนี่ยอานุภาพสุดยอด
โอ้อันนี้น้ำส้มตัวนี้คือเอาไม้มาเผา
ครับ แม่นครับเผาถ่านถ้าเขาปล่อยควันถิ่มมันก็จะรบกวนคนอื่น
อ่า
แต่ถ้าเขาดักไว้มันก็เขานำกลับมาใช้ได้ตลอดเวลา
อืม อืมอืมอืมครับครับ
ทานนี่ก็ได้ทานน้ำ
ท่านนี่ก็ท่านเขาก็ได้อยู่แล้วท่านก็คือท่านจะอยู่นี่แล้ว
ไปทานพร้อม
ทานก็สวยเนาะ
โอ้อันนี้
ท่าน
ทานเพิ่นก็สวย
จะได้ก็ได้
เนี่ยเห็นเรื่องงัวเรื่องควายน้ำน่ะ
ครับมีควายสำหรับเพื่อเขาก็คือตัวนี้ก็คือเป็นการเห็ดอาหารสัตว์นะครับ
โอ้นี่ อืมได้มาจากไสครับต้นนี้
ครับเดี๋ยว ตัวนี้คือหญ้าในเปียในสวนครับที่เขา
โอ้ดีฮะปูปูอีตามประกอบไปเนาะ
ครับเขาคือปล่อยน้ำไปก็คือไปแห่หญ้าในเปีย
อืม
ก็คือเอาหญ้าในเปียกลับมาเพื่อเลี้ยงสัตว์ต่อ
อ๋อเขาผสมห้ำ
ครับ
ตัวนี้คือผสมให้อาหารสัตว์ครับ
อืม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 
ถึงว่าให้ยังแน่นี่
ให้มันเป็นอาหารสำหรับได้เบิดทั้งงัวเป็ดไก่
อืม
และกับให้ปลาได้ผม
กิน น้ำกันนี่
กินน้ำ
ครับ
ปลาก็กิน
กันเลย
ปลาก็กินครับว่าเป็นอาหารถ้าเป็นสวาปลากินพืชได้ครับ
โอ้เฮ็ดอันเดียวนี่กินเบิดสุอยางเลยนี่
อ่า
กินในเป็นที่คือถ้าอยากเหมือนเป็ดไข่เงี้ยเขาก็เอาอาหารเป็ดไข่มาเติมได้
อืม
มันก็ save รายจ่ายเข้ามาในตัว
ประหยัดซ่อมแม่บ่
ประหยัดครับ
อ
ประหยัด
ืม
ก็คือถ้าอยากได้เพิ่มกะถ้าเติมเป็นอ้อยได้ยิ่งใส่อ้อยเยอะยิ่งดี
อ้อยให้เลยอ้อยเฮาก็เฮา
ครับ ไฟก็มี
อ้อยก็มาบดคือกัน
อ้อยเฮาบดบ่หรือเฮ็ด
โอ
เพราะ
บด้แล้วก็เอาลงไปในนี่
เมียนครับ
วันนี้ไปทางไหนต่อไปนี่เฮาได้
เดี๋ยวไป เดี๋ยว
สิย้อนกลับไปหม่องเป็ดไก่บ่
เดี๋ยวเอาอาหารไปให้ไก่
โอ้หัน
เอาอาหารไปให้ไก่ตัวนี้
โอเคโอเคเนาะอ่ะ
ไปเอาคำนี้ก็ได้มา
เดี๋ยวย่างน้ำตามกันมาเบิ่งอันนี้เบิ่งคุ้ยเนาะ
เอา
คุ้ยกับแสนหูบ่นี่เนาะ
โอ้ยกล้วยกับทุกผู้เดียวก้อน
ตันจะรูตัวเดียว
มีตัวเดียว <laughs> เห็นบ่ได้ฮอดขีดปุ๋ยมันเต็มเลยเนาะ
ครับตัวนี้ก็คือปุ๋ยจะอยู่นี่ไว้สำหรับใส่ต้นไม้เลย
โอ้นี่เนาะ
ทานที่ละทานง่ามบ่อน
อันนี้คือทาน
ก็คือ
ทานเบิ่ง
ตัวนี้
เป็นแทงดีเลยวะ
เป็นแทงดีครับวะ
อันนี้คือทานจาก
ทานจากเตาที่เขาเห็นเนี่ย
เตาน้ำส้มควันใหม่เนาะ
เตา
เราได้น้ำส้ม
ครับ
ครับผม
ข้นใหม่แล้วเราก็ได้ทานเนาะ
โอ้เป็นแทงดี
ก็คือมันได้ประโยชน์สองต่อตรงที่เขา
เออ
ทานเขาก็ได้น้ำส้มควันไม้เขาก็ได้มันก็ไปคูณสองดีกว่าที่ได้แค่อย่างเดียว
ครับโอเคโอเคเนาะอันนี้คือใหม่เอามาจากไสครับเนี่ย
ครับ ตัวนี้ก็คือไปตัดตามหัวไรไปหน้าที่พี่น้องให้ไปตัดนี่แหละครับ
โอ้
ก็ให้ไปเอาออกจากหน้าเพิ่นหกเพิ่นนะ
มันเป็นใหม่ยูค่า
เป็นรูปไม้ร่วมครับไม้กระถิน
ใหม่ร่วมกับทินเนาะ
เดี๋ยวต้องพี่ก็ได้ครับ
ไปอ่ะเดี๋ยวเบิ่งทั้งซอยนี่ก่อนเนาะ
เอาให้ชุดทุ่งก็ได้
มื้อนี้โอ้ยนี่เป็ดเพิ่นเนาะเสียงมวนเลยเนาะเป็ดเนาะ
ตัวนี้คือแล้วคือ คือระบบน้ำอีกตาหนึ่งนะครับตัวนี้
นี่ตาหนึ่งบ่
ตัวนี้คือเมนใหญ่มันจะไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะเชื่อมทั้ง
รถอีกฝั่งหนึ่ง
มันจะเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งทั้งสวน
โอ้แสดงว่า
สรุปแล้วคืออันนี้คือคลอง
ปล่อยรอบสวน
ปล่อยได้รอบสวนนะครับปิดพุ่นก็ได้เนาะมาเปิดพี่แท่งก็ได้
เพราะว่าทั้งผีมันจ่อทั้งผีมันบ่
ออกไปพี่ไปถึงริมฝั่งนู่นนะครับ
โอ้ ต้นไม้นี่แถวนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
บอกครับต้นนี้ก็จะเชื่อมมาพี่ คลองมันจะเชื่อมรอบทั้งสวนเลย
คลองใส่ไก่เนาะคือว่าเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าน้ำตัวนี้อยากให้น้ำมันก็ชุ่มชื่นปุ๋ยเนาะ
โอ้บ่ต้องหดหยังเลยนี่
ครับ
ฮะ
ก็คือตัวนี้ก็ให้อาหารไก่อยู่ดีครับ
รอบสวนบ่หด
ที่อ่ะ
ครับครับครับ
หยังเลย
ที่เรา
อันนี้เบิ่งกัน วังหนึ่งเนาะไก่
อ๋อมันเฮ็ดล่างไว้ให้มันกิน
ตัวนี้คือเห็ดจังซี่ก็คือหนึ่งไก่เขานี่นิสัยเขาจะประมาณว่ามักเคลียร์ แต่ถ้าจังซี่เขาจะบ่ค่อยเคลียร์แต่ว่า เขาจะตื่นเนี่ยเขาตื่นคนจังหน่อย
แล้วเข้าใจเฮ็ดอันนี้ไหม
เขาจะกินช่องไฟช่องมันเนาะ
ช่องไฟช่องมันเขาก็จะบตีกัน
ก็เรียนแบบธรรมชาติเลยเนาะ
เอาทอใส่เข้าใจเฮ็ดไว้
ก็คือท่อ PVC พวกนี้ก็เป็นท่อแตกๆที่เขาทิ่มมันแหละครับผมก็ไปเก็บมาก็มา
นี่พอใหญ่นั่นเจ้าไปเฮ็ดแบบนี้
เพราะว่าท่อมันจะ
ทอเจ้าหลายทอเก่า
เพราะว่าผมเคยใช้ไม้ไผ่แล้วแต่ว่าไม้ไผ่มันได้แค่ปีเดียวมันก็ผุ
โอ้
แต่ PVC นี่อยู่ได้โดนครับบอกเลยว่า
ทนกว่า
หลายสิบปีเลย
ครับผม อ้าวนี่เนาะท่านนี่ก็เป็นไก่ท่านนี่ก็มีเหล่าเขาด้วยเนาะเหล่าเขาน้อยๆเนาะ
ครับ ตัวนี้ เราเขา
อยู่นี่หมดเลย
ครับตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกโรงเรือนทั้งหมดจะมีเป็นโรงเรือน้สำหรับไว้ให้ลูกไก่ยามนั้นให้แม่ไก่เขาอยู่ดี
โอ อันนี้พื้นที่แค่1 ไร่เศษๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ได้หลายอย่างค่ะ
มันก็คือเขาอัดรายจ่าย
อ้าวอันนี้คุณพ่อเนาะสวัสดีครับคุณพ่อครับ นี่เด้คุณพ่อได้นี่
ตัว นี้ก็เป็นกรงอนุบาลสำหรับลูกไก่ครับ
หวานลูกไก่เนาะ
ก็คือให้เขาอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีอาหารกินแล้วก็ ไก่ไงก็ทำไรเขาบ่ได้เขาก็จะอยู่แบบสบายกว่าก็คือมูลก็อยู่ข้างล่างเขาก็ปัดกวาดไปใส่ได้เลย
อ๋อเพราะโตใหญ่แล้วออกไปข้างนอก
มา
กับตัวใหญ่มันจะมีไส้ของกรงจริงๆมันจะมีกรงตาห่างขึ้นเขาก็ใหญ่เขาไปคือจะอยู่กรงข้างในตามันจะห่างขึ้น้
โอ อันนี้คุณพ่อเนาะ
ครับ ก็คือกรง
คุณพ่อกับเบิ้ง
มันจะมีกรงขนาดแต่ละไส้ของเขาสำหรับถ้าหัวเขาออกมาได้ก็คือเขาจะอยู่กรงนี้
ครับ ครับผม อันนี้เห็นแล้วเนาะอันนี้ไก่
ตัวนี้สำหรับลูกไก่เกิดใหม่ตัวนี้จากตู้อบเลยครับแต่ว่าตู้อบไม่ได้อยู่ในตู้อยู่อีกหม่องหนึ่ง
ตัวบ่
ก็คือ เห็น
อันนี้เห็นแล้วเนาะ มอง
อันนี้คือไข่อินทรีย์ไข่เป็ดนะครับตัวนี้
ไข่เป็ด
มัน จะเขาเลี้ยงแบบอินทรีย์เขาไม่ได้เลี้ยงแบบอันนี้ไข่เขาจะประมาณนี้อาจจะแบบใหญ่คือเขาแต่ว่ามัน save รายจ่ายเลยกับปลอดภัย
ครับผมเดี๋ยววันนี้มาเบิ่งในส่วนหนึ่งตอนนี้เขาผสมผสานเลยเนาะ
ครับ
ผสมผสานแล้วตอนนี้เขาก็เห็นออกมาจากหมองนางคนหนึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องของ พืชผักเนาะ
อันนี้ผักอันนี้ผักเลื่อย
ผักเลื่อย
ผักเลื่อยขึ้น
ก็จริงถ้าว่าถือขึ้นก็ว่ายังไม้5ระดับไปเนาะ
ครับ
ไม่ยังพันสูงบ่
ไม่สูงไม่กลางไม่ต่ำ
ไม่สูงไม่กลาง ไม่สูงไม่กลางไม่ต่ำไม่เลียดิน
แล้วก็ไม้แล้ว
แล้วก็ไม้ใต้ดินบ่
ไม้นี่เพื่อกินหัว
ไปกินหัวไปกินเนาะก็มีครบบ่เนาะ
ครับ ครับ
ครบบ่อันนี้คือน้ำใหม่ยังครับนี่
อันนี้
บักบวบ
บวบก็คือพืช
เตี้ย
ผักเตี้ยแต่ว่าขึ้นสูง
ครับครับเดี๋ยวอันนี้ท่านนี่ก็มีบักมี่เนาะ
จะมี
บักขี้เหล็ก
ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็ว่าบักพริกแต่ว่าตอนนี้พริกขี้หนูคือธรรมชาติ
ยังงามเลยอ่ะ
โอ้อันนี้เนาะมันก็เป็นน้ำที่มันเป็นจากน้ำที่เป็ด
แม่นครับ
กินเนาะ
ก็คือเบิ่งบักพริกแต่ละต้นเดียวมันก็กินมาปีต้นเดียวผมก็ต้องซื้อแล้ว
ขี้หนูสวนเลย
ก็ครับบ่ต้องหดน้ำเลยเนาะ
บ่ครับ
ขี้หนูสวน
ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่เลย
ได้น้ำปุ๋ยก็บ่ต้องใส่ น้ำก็บ่ต้องใส่เพราะว่ามันไหลมานี่เนาะ
ครับ
ไหลน้ำ
ไหลมานี่ปลูกตามนี่เนาะ
ตอนนี้ก็คือตอนนี้อ้อยสำหรับเลี้ยงสัตว์ครับ
เอาไปเฮ็ดเลี้ยงสัตว์ได้
ครับเอาไปบดสำหรับเป็นอาหารสัตว์ อ้อยจะ ไก่จะมากินเพราะมันหวานอยู่แล้ว
มีต้นแค่เนาะ
มีต้นแค่กับหญ้านี่เปียกับไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์อื่น
โอ้วันนึงหญ้าที่ไปตัดวันนึงก็คือตัวนี้เนาะ
แม่ครับหญ้าที่ให้ไก่เมื่อกี้กับอ้อยสองอย่าง
อ้อยผสมกัน นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้เขาเห็นว่าในพื้นที่แคบๆ1 ไร่เศษแต่ว่าตอนนี้เขาเห็นว่าการจัดระบบคือหนึ่งนะครับเขาก็ขุดหนอง
ฟังนั่นข้าวตรงนี้
เนาะ แม่นบ่
แม่นครับคุณน้อง
ขุดหนองท่านนี้เนาะ
ครับ
หนองก็ประมาณสัก กว้างหายาวคือ18 เมตรแล้วเนาะ
ประมาณ12 เมตร
12 เมตรบ่
หาคูณ12 เมตร
หาคูณ12เนาะ
เลิก7 เมตร
แล้วก็ได้น้ำจากนี่เนาะ
ครับสูบขึ้น
สูบขึ้นไปญี่ปุ่น
ไปใช้คอกเป็ดก่อน
ใช้คลองเป็ด
แล้วก็ค่อยปล่อยไม้คลอง
แล้วก็เป็ดกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิปล่อยน้ำลงตามนี่แม่นบ่
ครับ
เฮ็ดรอบ
พื้นที่
หนึ่งพื้นที่หนึ่งไร่เศษเนาะ
ครับ
เห็นไหมครับพี่น้องที่เคารพคำนี้คือระบบการบริหารจัดการของครอบครัวสัมมาชีพชุมชนเนาะ
ครับ
ตัวอย่างที่เพิ่นเฮ็ดนี่เบิ่งก็ผักหญ้ามีตะขอกตะไคร้มีบะเขียบมีกล้วย
ครับ
นะครับ เพิ่นว่ามีหมดซุแนวเลยเนาะ
ครับ
นี่แหละแสดงว่า1 ไร่นี่ก็ยังที่มาตรฐานของโคกหนองนาปกว่าเดคือ
ลดรายจ่าย
ลดรายจ่ายเนาะเขาบ่ต้องไปซื้อไผเนาะ
ครับแต่ถ้าเฮ็ดดีๆกะมันมีรายได้แล้วก็
นี่พี่น้องเบิ่งครับทั้งสองข้างนี่บ่ครับนี่เห็นหมดเลยครับนี่ ผักหญ้าลงไปทั้งกับทั้งสองข้างนะครับนี่ เนาะเห็นหมดแล้วตอนนี้เนาะ สิไปเบิ่งอันนี้คือเบิ่งเนาะเบิ่ง อันนี้ส้นกล้วย
เห็นว่า
เห็นว่าเนาะ
อันนี้หญ้าสำหรับไก่ครับ
โอ้อันนี้เนาะ
หญ้านี่เปียจะเป็นของไก่ทั้งหมดเลย
อันนี้มันหญ้าได้เปียบ่
แม่นครับนี่หญ้านี่เปียพึ่งล่างตอใหม่คือทำลายตอเบิดให้มันขึ้นใหม่มันจะงาม
อันนี้มันแตกใหม่
คือเขาล่างตอเขาเอาปุ๋ยมาสาใส่เลยเอาขี้งัวขี้ควายมาสาใส่เลย
ครับนี่พี่น้องครับน้ำจากพูนนะครับวันหนึ่งไหลมาจากเปิดจากคอกเป็ดเนาะ
ครับ
มันก็สิไหลมาหอดทั้งนี้เลยครับนี่ไหลมาทั้งนี้เลยเห็นว่าทั้งนี้ยิงเห็นชัดเจน นะครับนี่คือคลองใส่ไก่เฮ็ดรอบหน้าเลย
ครับ
เฮ็ดรอบพื้นที่เลยเนาะ
ก็คือถ้าเห็นที่มันก็พุ่มชื้นแล้วก็หน้าฝนมันก็พื้นมันจะแห้งถึงตกปุ๊บพื้นที่เขาก็จะแห้งเพราะว่ามันมีคลองลงข้าง
โอ้อาจารย์คิดว่าไปในเบิ้งจังสิแล้วเป็นยังไงนะอาจารย์
โอ้ก็ว่าสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเนาะ
สิเอาแบบนี้ละ
นี่บ่นี่ผักปลูกได้หมดเลย
ได้แนวทางเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่เจ้าของนี่แหละ ว่า
เห็นเลยเนาะ
ครับครับมันเป็นรู้สึกว่า
ต้อง ทอทำทันทีเป็นว่า
ทันที
บ่แม่นว่าอะไรกันซ่อมมัน โอ้มันงามเนาะเห็นว่ามัน
ครับ
จัดระบบ พืชที่มันแบบอยากกินหยังก็ปลูกลงไปเนาะ
ครับก็คือน้ำเขารวมสมบูรณ์อยู่แล้วน้ำมันก็มีปุ๋ยอยู่แล้ว
ระบบ อันนี้ก็มีปลามาขึ้นโคกน้ำเห็นบ่นี่
อาจจะมีปลามีกบให้เขาอยู่แบบธรรมชาติของเขา
อยู่ธรรมชาติเนาะ
ครับผม
มาเบิดแล้วบ่มียา
บ่มียา
กบเขียด
โอ้ทางนี้บ่
ทอดเกียรติ
ตัวนี้ก็ปลูกเพื่อ
โอ้อันนี้
ปลูกบักทั่วบักหยังมาจะกินตามวันนี้เขา
ปลูกไว้เนาะ
ก็คือ ข้างบักทั่วก็ไปหาตัดเอาหญ้าในเปียลำสูงมาปักเอา มันต้องไปหาเสื้อ
อันนี้หญ้าในเปียบ่นี่
ครับเนี่ยในเปียที่มันแก่แล้วแต่เอามาปักไว้มันก็บ่ตาย
เอ้ามันก็เป็นต้นที่สมัยนี้เนี่ย
มัน ก็เป็นต้น
มันแตกออกมาแล้วคุณ
มันก็แตกเดี๋ยวเขาเอาไปปลูกขึ้นก็ได้เขาตัดไปปลูกก็ได้เขาถือว่าช้ำไว้
เอา มาถึงบางนี่เราคิดว่าที่เชิญชวนพี่น้องมาเฮ็ดกับเฮานี่ได้ แบบใดคิดว่า
ก็มันก็ดีตรงที่ว่าหนึ่งแหละเฮาได้สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เฮาก็สามารถอยู่กับครอบครัวที่บ้านให้ดูแลพ่อแม่ ได้แบบเลี้ยงชีพแบบอาชีพแบบสุจริตของเฮา
สุจริตเนาะ
ครับ
ถึงสิบ่มีเงินมีทองเฮาก็ยังมีของกินเนาะ
ก็คือ ครับก็เหมือนโควิดที่ผ่านมาเดือนนึงเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีเงินแต่ซื้อของบ่ได้แต่ที่นี่เฮาบ่มีเงินแต่เฮามีกินเฮาก็บ่ว่าตาย
ค่ะ แม่นว่าผมคำนี้มันคมแฮงเนาะ
มัน ก็สามารถ
<laughs> มันบาดได้นี่มันบาดได้นี่ <laughs> เห็นว่านี่มันบ่อดตายบ่
แม่นบ่ก็บ่ตาย
มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็ซื้อของมาได้เนาะ
แม่นเขาคือของมันบ่มีให้ขายเฮา
เศรษฐกิจก็สิล่มสลายยังไงเขาก็บ่ตาย
แม่นครับ เฮาก็บ่ตายเพราะเฮามีกินอยู่แล้ว
แม่น
ในวันที่เกิดเงินเขาต้องมาง้อซื้อกับเฮาได้ซ้ำไป
แม่นนี่ว่ากล้วยเห็นบ่นี่เห็นบ่กล้วยก็ยังมีเนาะ
ครับเขาก็คือปลูกกินนะคือผัก
ปลูกกล้วยหนึ่งหน่อมะละกอ5ต้นเป็นว่าเขามีหมดทุกอย่างเนาะอยู่แถวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ผักบุ้งผักหยัง
ผักเขาก็ปลูกไว้แต่กินเอง
โอเคเนาะ
โอ้ยหลาย
ได้จักนาทีแล้ว เวลา
ไก่ครับ
โอ้ยไก่ยังเนี่ย <laughs> กำลังม้วนๆมันจักได้จักนาทีแล้วมันไก่เวลามันถึงหมดเลยมันเนาะ
บอกจนเลยหน้าที่เหรอ
บอกจะเลย
ถึงยังเนี่ย
25บ่ โอ้ยผมผัดไปอันนี้ออก
รีเซ็ต
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมาอยู่มุมนี้กันนิดนึงสิมาบอกพี่น้องท่านนี้ดีกว่าเนาะมุมนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวสิได้บอกว่าตอนนี้ก็อยากสรุปว่าที่เพิ่นผ่านมานะครับ เฮ็ดให้แล้วเฮามีความสุขแบบใดเนาะมื้อนี้ก็มีทั้งทีมงานทั้งเครือข่าย
ของไว้ไกลครับ
ของคุณพี่เฮ็ดหยังต่อบ่ครับสิไปเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่นี่
อ๋อผมนี่คือตอนนี้กับเริ่มปลูกไว้แล้วที่เฮ็ดคล้ายๆกันนี่แหละครับของผม3 ไร่เป็นโคกหนองนาโครงการโคกหนองนา3 ไร่
3 ไร่
3 ไร่
พึ่งต้นบ่
พึ่งตนเองครับ3 ไร่พึ่งตนเองตอนนี้ก็ได้เริ่มทำไปแล้ว ก็หลายเติบอยู่แต่ตอนนี้ก็รอโครงการเพิ่นมาลงให้อีกคือ
ให้เติมเนาะ โอ้
โครงการ
แล้วคุณพี่เด้
ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ได้มาเบิ่งตัวอย่างเพิ่นก็จะได้เอาไป เฮ็ดเอาไป
ขยายผลเนาะ
ขยายผลขึ้นมานี่นะครับ
ครับแล้วคุณพี่เด้เฮ็ดน้ำเพิ่นบ่นี่
เป็นตัวอย่างครับผม
เฮ็ดนำค่ะเพราะว่าแฟนเพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมันเจ้าของก็มักปลูกอยู่แล้วก็เลยมาเบิ่งเพราะว่าเบิ่งจากการวางระบบน้ำของเพิ่นนี่นะ
โอ้
เพิ่นเฮ็ดได้ดีเพิ่นคิดได้จังไดเพิ่นจังเฮ็ดเป็น
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับหนึ่งไร่เขามีระบบคลองใส่ไก่รอบมัดเอาน้ำจากเนาะโอ้จากการขุดสระ
มีเบิดทุกอย่างไรเดียวแหม
ประมาณสัก12 เมตรเนาะ
12 เมตร
เอาน้ำสระสูบไปให้ปลาโอ้ให้เป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ให้เป็ด
เพิ่นปล่อยน้ำออกมาได้
แล้วก็ปล่อยน้ำเสียเป็ดไก่มันก็ขี่ใส่เนาะ
ครับ
ครับผม
เอาน้ำจากนั้นมาปล่อยมา
เป็นอาหารพืช
เป็นอาหารพืช
บ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
ลดความชุ่มชื้น
ครับ
รดน้ำโดยธรรมชาติแล้วก็ได้ปุ๋ยธรรมชาติพร้อมเลย
เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับผม
ครับดีๆมากเนาะอ่ะเสียดายเวลาเฮาเนาะพี่น้องที่เคารพครับเสียดายเลยนะครับนี่รายการเล่าขานงานพัฒนาชุมชน <laughs> กำลังบอกคุยกันม่วนๆนะครับกับเวลาหมดแล้วก็คิดว่าพี่น้องที่เคารพครับ จะได้กับเรื่องของงานสัมมาชีพชุมชนก็เป็นงานที่สุจริตเนาะ
ครับผม
เป็นงานที่บ่เบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
นะเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดหยังกับเรื่องของนำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเฮาให้ดีให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับเฮ็ดมื้อนี้ อนาคตลูกหลานเฮาเนาะ
ครับ
เศรษฐกิจฐานรากมันก็มั่นคงทุกถ้าทุกคนต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างแปลงต่างคนต่างสร้างมันก็สิมีความเกิดว่าเศรษฐกิจที่มั่นคงชุมชนเฮาก็สิเพิ่งตนเองได้
ครับผม
นะครับมื้อนี้เล่าขานงานพัฒนาชุมชนมื้อนี้ผมจงศิลป์บุตรลาดน้องก๊อฟและกับพี่น้องทีมงานมื้อนี้ครับมาเบิ่งงานนี้พร้อมกันกะคงสิลำลาพบกันในโอกาสต่อไปครับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ